สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาทำเมนูอาหารค่ะ เมนูเช้านี้ก็สิมีอยู่สามอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีปลาทอดค่ะ ปลานิลทอด นี่ค่ะ ปลานิลหนูล้างไว้เรียบร้อย หมักไว้เรียบร้อยค่ะ ก็สิทอด แต่ว่าปลานิลสิบ่ได้ทอดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่าหนูเฮ็ดดูค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิมค่ะ เผ็ดๆ กินกับทอดปลานิลค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็คือแกงเห็ดค่ะพี่น้อง แกงเห็ด หนูสิแกงให้เบิ่งอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ก็สิมีเห็ดฟาง มีฟักทอง มีผักอีตู่เนาะค่ะ แล้วก็พริกที่หนูตำไว้นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีเห็ดเข็มทองค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาเฮ็ดแกงเห็ดให้เบิ่งเลยค่ะ วิธีเฮ็ดและการทำนี่คือสไตล์ของหนูแล้วค่ะพี่น้อง อาจจะบ่แบบว่าบ่มีหลักสูตรบ่มีหยังแล้วค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบบ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะ นี่จ้า หนูก็จะเอาเห็ดฟางใส่ลงไปนำเลยค่ะ อันนี้หนูบ่ได้รอให้น้ำเดือดเด้อค่ะพี่น้อง หนูจะเอาไปใส่กับน้ำยานางเลยค่ะ เอาละจ้า เดี๋ยวปล่อยให้เดือดจักคราว เดี๋ยวหนูจะพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ฟักทองลงไป ตามด้วยพริกโดด แกงเห็ดสไตล์หนูนี่ค่ะพี่น้อง มีหยังก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หนูก็จะใส่พริกที่หนูตำไว้ค่ะพี่น้อง กระเทียม หอมแดงค่ะ ตะไคร้นิดนึงค่ะ เพื่อความหอม จ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้ฟักทองสุกจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวหนูสิพามาปรุงอีกรอบค่ะ อากาศเย็นๆ นี่ค่ะพี่น้อง กินแกงเห็ดฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ ค่ะ เสียดายบ่แม่นเห็ดบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องกินเห็ดนี่นะคะ เห็ดกรุงเทพฯ เห็ดเข็มทอง ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่มันสิเหนียวแน่ค่ะ แกงเห็ดเข็มทองนี่ค่ะพี่น้อง อย่าใส่น้ำเยอะค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะออกแล้วเห็ดมันก็สิยุบลงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูก็ใส่บ่หลายดอก น้ำยานางหนูก็ใส่นี่ค่ะ ประมาณนี้ ก็จะซ้อนฟองออกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันสุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้หวยออกพี่น้อง วันรวยได้ตัวใดน้อ มันหมานเด้อทุกผู้ทุกคน หนูก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง แต่บ่ค่อยมีโชคทางด้านนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ซื้อไว้ซื่อๆ พอได้ลุ้นให้เพิ่น หนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพี่น้อง ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าแบบขวดค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ พุ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าเห็ดเข็มทองมันมีรสหวานอยู่แล้ว บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เลยล่ะค่ะ ชูรส เพราะว่ามันสิมีความหวานเลี่ยนๆ อยู่แล้วค่ะ นี่จ้ะ โอ้ อ่อนๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้สุกอีกจักคราวหนึ่งค่ะ ใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง หนูว่ามันจืดไปเมื่อกี้อะ เอาละจ้า เฮาก็สิปิดท้ายด้วยผักอีตู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปกินสดฮ้อนๆ เลยค่ะ นี่จ้า แล้วละค่ะพี่น้อง แกงเห็ดหนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ ไปค่ะ ไปแต่งข้าวกินกันเลยค่ะ แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ก็สิมีง่ายๆ บ้านๆ หนูก็เฮ็ดให้เบิ่งแต่แกงเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลาทอดกับตำบักหุ่งหนูก็เฮ็ดดูอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ซื้อมาสดๆ ตัวละ 25 บาทเด้อค่ะ ตัวใหญ่ๆ จังซี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮามาทอดเองเนาะค่ะ แล้วก็ตำบักหุ่งนี่ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิมหัวเหลืองค่ะ แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง หน้าหนาวบ้านเฮา หน้าเกี่ยวข้าวนี่ค่ะ ต้องตำบักหุ่งเฮิมเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดเข็มทองกับเห็ดฟางค่ะพี่น้อง ใส่บักฟักทองหน่อยนึงค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ แกงเห็ดหนู หนูใส่น้ำยานางหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ควนฮวนๆ เลย กำลังฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักก็สิมีใบตำลึงลวกอย่างเดียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป้าลาวลวกไว้ให้ นี่ค่ะ เอามากินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ค่ะ มากินกับตำบักหุ่งกับแกงเห็ด ปลาทอดค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาหารอีสานบ้านเฮาจัดเต็มที่เลยค่ะ มื้อนี้วันที่ 1 มาแลงกันหมานๆ กันสู่ผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินข้าว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วนกันได้ค่ะพี่น้อง มาเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า